สวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สอง จาก สอง อี พี ที่ว่าด้วยเกร็ดความรู้ทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งนะครับ ซึ่งใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้พูดถึงไปแล้ว สามสิบ เรื่องด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังจะสามารถฟัง อี พี ที่หนึ่ง ได้จากลิงก์ที่ลงไว้ให้ด้านล่างในคำอธิบายคลิปนะครับ อี พี นี้ก็จะนำเอา สามสิบ เกร็ดความรู้ทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งนะครับ ที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น เข้าใจโลก แล้วก็เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาฟังกันนะครับ ข้อหนึ่ง คุณจะรู้ว่าคุณเป็นคนเก็บตัวหรือว่า introvert เมื่อคุณมีเรื่องตลกที่คุณคิดในใจแล้วก็ขำอยู่คนเดียวนะครับ คนเก็บตัวหรือว่าคน introvert มักจะชาร์จพลังงานเพิ่มได้จากการใช้เวลาอยู่คนเดียว แล้วก็มีช่วงเวลาในการคิดทบทวนนะครับ การนึกมุกตลกให้ตัวเองแล้วก็รู้สึกขำจนยิ้มกว้างหรือว่าหัวเราะออกมานะครับ ไม่ใช่เป็นอาการของคนที่สติไม่ดีอย่างที่เรามักจะเห็นในหนังหรือว่าในละครนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีแสดงความตลกที่เปิดเผยความลึกของโลกภายในของคนเก็บตัวหรือว่า introvert และจินตนาการที่เข้มข้นของพวกเขานะครับ เรื่องตลกจากภายในนี้สะท้อนถึงรูปแบบหนึ่งของความสนุกสนานในตัวเอง และความสามารถในการใช้ความคิดและการสร้างสรรค์ที่เป็นอิสระนะครับ ข้อสอง ใครสักคนบนโลกใบนี้ต้องการคนแบบคุณในชีวิตของพวกเขา และก็เฝ้ารออยู่เสมอที่จะให้คุณปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของพวกเขานะครับ คำพูดที่ยกระดับความรู้สึกนี้บอกเราถึงเอกลักษณ์และคุณค่าของคนแต่ละคน มันได้เตือนเราว่ามีคนที่จะชื่นชมและก็มีความสุขจากการมีอยู่ จากพรสวรรค์และจากวิธีการที่เราทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ความรักหรือความสัมพันธ์อื่นๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และการรู้คุณค่าของเรานั้น สามารถสร้างความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย และมีความเชื่อมั่นว่าเรามีค่า ในสายตาของคนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าของเราอย่างแท้จริง และเราจะรู้สึกมีความหมายที่จะใช้ชีวิตเพื่อรอคอยการพบกับคนคนนั้นนะครับ ข้อสาม หนึ่งในความรู้สึกที่แย่ที่สุดของคนก็คือ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารำคาญสำหรับคนที่คุณอยากจะคุยด้วยนะครับ สำหรับคนหลายๆคนความกลัวที่จะถูกมองว่าน่ารำคาญ หรือเป็นที่อึดอัดใจในสังคม สามารถนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวและวิตกกังวลได้ ความรู้สึกว่าตัวเองจะทำให้คนอื่นลำบากใจนี้เป็นเรื่องปกติของความวิตกกังวลทางสังคมนะครับ การเอาชนะความวิตกกังวลนี้ก็คือการสร้างความมั่นใจในตนเอง และฝึกการเรียนรู้ทักษะทางสังคม ทำเหมือนที่คนทั่วไปทำอยู่ การหาความรู้และปรับปรุงตัวเอง สามารถช่วยให้คนเราอยู่ในสังคมได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับผู้อื่นได้ดีขึ้นนะครับ ข้อ สี่ จนกว่าคุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะไม่เห็นคุณค่าเวลาของคุณ จนกว่าคุณจะเห็นคุณค่าของเวลาของคุณ คุณจะปล่อยมันผ่านไปเฉยๆ ไม่ทำอะไรกับมัน คำพูดนี้บอกเราถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าในตัวเองและการเคารพตัวเองนะครับ เมื่อเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เรามีโอกาสน้อยที่จะตระหนักถึงความสำคัญของเวลาในชีวิตของเรา และวิธีที่เราลงทุนกับเวลานั้น ในทางกลับกัน การเข้าใจคุณค่าในตัวเอง ช่วยให้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของเวลาสำหรับทำสิ่งที่ตรงกับค่านิยมและก็แรงบันดาลใจของเรานะครับ ซึ่งจะนำไปสู่การแสวงหาที่บรรลุผลสำเร็จ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายมากขึ้นในชีวิตของเรา ข้อ ห้า ความรู้สึกที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่จะเกิดกับคุณก็คือ การปล่อยวางความผูกพันกับคน สิ่งของ หรือสถานที่ที่ให้ความรู้สึกไม่ดีต่อคุณนะครับ การปล่อยวางความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือว่าทิ้งสิ่งของที่ไม่มีประโยชน์ต่อเราอีกต่อไป อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ปลดปล่อยคุณและก็เพิ่มพลังให้คุณนะครับ บ่อยครั้งที่เรายึดติดอยู่กับผู้คนหรือสถานการณ์ด้วยความคุ้นเคย หรือความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ การยอมรับและเข้าใจการเปลี่ยนแปลง และเต็มใจปลดปล่อยอิทธิพลด้านลบออกไปจากชีวิตของเรา สามารถเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ การเติบโตก้าวหน้าของคุณ และความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นกับคนที่ดีกับคุณในปัจจุบันนะครับ ข้อ หก ทุกอย่างเป็นไปตามแผน หากคุณไม่มีแผน การมีเป้าหมายและแผนที่ชัดเจน จะมีความสำคัญต่อการเติบโตและความสำเร็จของคนแต่ละคนนะครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง และก็มุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น เรามักจะเห็นคุณค่าเวลาของเรา และก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด การวางแผนที่มีประสิทธิภาพช่วยให้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของงาน จัดสรรทรัพยากรอย่างชาญฉลาด และดำเนินการไปสู่เป้าหมายอย่างเป็นระบบ การเปิดรับกรอบความคิดที่มุ่งเน้นเป้าหมายช่วยให้เรามีประสิทธิผลมากขึ้น ทำงานเชิงรุก และก็เติมเต็มในการแสวงหาของเราได้นะครับ ข้อ เจ็ด ระยะทางไกลแค่ไหนก็เดินไปได้ถ้าคุณยากจนพอ คำพูดตลกที่ฟังดูแล้วขบขันนี้บอกเราถึงความสามารถในการอดทน และความสามารถในการปรับตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่เราพบกับความท้าทายหรือว่ายากลำบากนะครับ เมื่อใครบางคนกำลังเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านการเงิน หรือว่าขาดปัจจัยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต พวกเขาอาจจะพบว่าตัวเองกำลังเดินเป็นระยะทางที่ไกลมากเพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง วลีนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความยืดหยุ่นในจิตใจของมนุษย์ และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะข้อจำกัดทางการเงินและอุปสรรคต่างๆได้นะครับ ข้อ แปด เป็นความจริงที่ว่าชีวิตเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคน และถ้าชีวิตเป็นเรื่องยากสำหรับส่วนตัวคนแต่ละคน ความยากนั้นก็จะทวีคูณสำหรับคนเป็นผู้นำ คนแต่ละคนสามารถคิดว่าฉัน แต่ผู้นำต้องคิดว่าเรา คำพูดนี้ยอมรับว่าชีวิตนำเสนอความท้าทายและความยากลำบากสำหรับคนทุกคน แต่ผู้นำต้องเผชิญกับแรงกดดันและความรับผิดชอบเพิ่มเติม ในฐานะผู้นำ พวกเขาไม่เพียงแต่จัดการปัญหาส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังแบกรับภาระในการชี้นำและก็ตัดสินใจแทนคนอื่นอีกด้วย การทำความเข้าใจกับความท้าทายที่ไม่เหมือนใครที่ผู้นำต้องเผชิญ จะส่งเสริมการเอาใจใส่และชื่นชมบทบาทของพวกเขาในบริบทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ในหน่วยงานรัฐบาลหรือว่าในชุมชนนะครับ ข้อ เก้า เสื้อผ้ามีส่วนในความประทับใจอย่างลึกซึ้งต่อบุคลิกภาพของคุณนะครับ เสื้อผ้ามีบทบาทสำคัญในการสร้างตัวตนของเรา และวิธีที่คนอื่นมองเรานะครับ การเลือกเสื้อผ้าของเราสามารถสื่อถึงค่านิยม ความเชื่อ และบุคลิกภาพของเราต่อโลกภายนอกได้ จิตวิทยาของแฟชั่นนี้ชี้ให้เห็นว่าเครื่องแต่งกายของเราสามารถส่งผลต่อความมั่นใจในตัวเอง และวิธีที่เราจัดการกับสถานการณ์ทางสังคมต่างๆ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเสื้อผ้าทำให้เราสามารถใช้แฟชั่นเป็นวิธีการแสดงออกและการสื่อสารไปยังคนอื่นได้นะครับ ข้อ สิบ ถ้าคุณอารมณ์เสียเกี่ยวกับบางเรื่องหรือว่าบางสิ่ง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะที่ถูกต้องเที่ยงตรงของคุณจะถูกโยนออกไปนอกหน้าต่าง อารมณ์สามารถมีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจของคนเรานะครับ บางครั้งมันอาจจะครอบงำหรือว่าสกัดกั้นการคิดอย่างมีเหตุผล เมื่อเราระเบิดอารมณ์หรือว่าปล่อยให้มันมีอิทธิพลเหนือเราในสถานการณ์หนึ่งๆ เหตุผลเชิงตรรกะของเราอาจจะถูกทำลายนำไปสู่การตัดสินใจด้วยทางเลือกที่หุนหันพลันแล่นหรือว่ามีอคติ การตระหนักรู้ถึงผลกระทบของอารมณ์ที่มีต่อการตัดสินใจ จะช่วยให้เราสามารถปลูกฝังความฉลาดทางอารมณ์ และสร้างการตัดสินใจที่ถูกต้องสมดุลและก็มีข้อมูลมากขึ้นนะครับ ข้อ สิบเอ็ด ถ้าคุณต้องการให้ใครสักคนชอบคุณมากขึ้น ให้ขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากพวกเขา ลองดูวิธีง่ายๆด้วยการขอหรือถามในสิ่งที่พวกเขามีโอกาสจะตอบว่าใช่ เราเรียนรู้สิ่งนี้จากเทคนิคทางจิตวิทยาของเดลคาร์เนกี้นะครับ เดลคาร์เนกี้สอนวิธีการที่เน้นให้เห็นถึงศักยภาพในการโน้มน้าวใจด้วยการขอความช่วยเหลือเล็กน้อย เมื่อเราร้องขอบางสิ่งที่น่าจะได้รับการตอบรับในเชิงบวกจากคนอื่นนะครับ สิ่งนั้นจะช่วยสร้างความรู้สึกของความร่วมมือและการเชื่อมต่อกับคนคนนั้น หลักการของการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนี้จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่แข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความไว้วางใจทำให้ง่ายต่อการทำงานร่วมกัน และมีอิทธิพลต่อผู้อื่นในเชิงบวกนะครับ ข้อ สิบสอง ในขณะที่คุณพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งให้ฟังมากกว่าพูด และเมื่อถึงคราวที่คุณพูด ให้พิสูจน์ว่าตอนที่เขาพูดคุณได้ฟัง ด้วยการทวนหรือว่าสรุปคำพูดของเขาอย่างตรงประเด็นนะครับ การฟังอย่างกระตือรือร้นเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเราอยู่ในการสนทนา เราควรพยายามฟังมากกว่าพูด โดยการซึมซับและเข้าใจสิ่งที่ผู้อื่นพูดอย่างเต็มที่ เราสามารถตอบสนองอย่างรอบคอบ และแสดงความสนใจอย่างแท้จริงในความคิดและความรู้สึกของพวกเขา การพิสูจน์ว่าเราตั้งใจฟังไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มคุณภาพของการโต้ตอบ แต่ยังเสริมสร้างความผูกพันทางอารมณ์ระหว่างคนเราได้ดีอีกด้วยนะครับ ข้อ สิบสาม จิตใจเป็นอวัยวะแห่งการสะท้อน มันสะท้อนทุกอย่างที่คุณคิด ดังนั้นจงเลือกความคิดของคุณอย่างชาญฉลาด นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้คนซึ่งมีประสบการณ์ชีวิตสูง มักจะพูดตรงกันว่า เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิต จิตใจเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สะท้อนโลกภายในของเรา และกำหนดการรับรู้ของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงนะครับ การเลือกความคิดของเราอย่างชาญฉลาด สามารถส่งผลอย่างมากต่อคุณภาพของอารมณ์ และมุมมองโดยรวมเกี่ยวกับชีวิตของเรา เทคนิคทางปัญญาอย่างเช่น การปรับเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจจากความรู้เก่าไปเป็นความรู้ใหม่ สามารถช่วยให้เราท้าทายรูปแบบความคิดเชิงลบที่เราเคยคิด และเสริมสร้างความคิดเชิงบวก และปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ข้อ สิบสี่ เมื่ออยากจะเป็นอะไร จงแกล้งทำว่าคุณเป็น จนกว่าคุณจะทำมันได้ ทำจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าคุณเป็นจริงๆ เราเรียกมันว่าภาพลวงตาแห่งความมั่นใจ คำพูดที่ว่าแกล้งทำจนกว่าคุณจะทำได้ บอกเราถึงผลกระทบของความมั่นใจในตัวเอง ต่อความสำเร็จและได้ตามเป้าหมาย การแสดงความมั่นใจแม้ในขณะที่เราเองอาจจะไม่รู้สึกถึงมันจากภายในในตอนแรกนะครับ แต่สามารถมีอิทธิพลต่อวิธีที่คนอื่นมองเรา และวิธีปฏิบัติต่อเราในสังคมและในการทำงานนะครับ ด้วยการใช้ภาษากายและพฤติกรรมที่มั่นใจ เราสามารถสร้างกระแสตอบรับเชิงบวก และค่อยๆเสริมความมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ข้อ สิบห้า การยิ้มมีเสน่ห์มากกว่าการแต่งหน้าถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การยิ้มมีผลอย่างมากต่อปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนเรานะครับ การวิจัยพบว่ารอยยิ้มธรรมดามีเสน่ห์มากกว่าการแต่งหน้าอย่างสวยงามถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รอยยิ้มที่จริงใจจะแผ่ความอบอุ่น ความน่าเข้าหาและพลังงานเชิงบวก ทำให้บุคคลเป็นที่ชื่นชอบและก็ดึงดูดใจผู้อื่นได้มากขึ้นนะครับ ข้อ สิบหก การกอดเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที จะปล่อยออกซิโทซิน ซึ่งอาจจะทำให้คุณเชื่อใจได้นะครับ การกอดอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที สามารถกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความไว้วางใจและความผูกพัน ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงพลังของการรักษาของสัมผัสทางกายในการสร้างและเสริมความสัมพันธ์ทางอารมณ์ร่วมกับคนอื่น การกอดคนที่รักหรือการสัมผัสทางร่างกายเพื่อปลอบโยน สามารถเสริมสร้างความรู้สึกปลอดภัย ไว้วางใจและก็ความใกล้ชิดได้นะครับ ข้อ สิบเจ็ด คนที่รักสีดำมีจิตใจที่มีสีสันมากที่สุด จากการศึกษาทางจิตวิทยาพบว่าคนที่ชอบหรือว่ารักสีดำมักจะมีจิตใจที่สดใสและก็มีจินตนาการ ความชอบของเราสำหรับสีบางสี สามารถสะท้อนถึงบุคลิกและกระบวนการคิดของเราได้ ขอให้สนุกและมีความสุขกับการเลือกสีที่ไม่เหมือนใครของเรา ให้มันทำหน้าที่เป็นหน้าต่างสู่โลกภายนอกของเรานะครับ ข้อ สิบแปด การอยู่คนเดียวและเพลิดเพลินกับการมีตัวเองเป็นเพื่อน ดีต่อสุขภาพของคุณมากกว่าการถูกห้อมล้อมด้วยผู้คน มีความสุขอยู่กับความสันโดษเพื่อสุขภาพที่ดี การใช้เวลาตามลำพังและก็เพลิดเพลินในการอยู่กับตัวเอง อาจส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและก็ร่างกาย การเปิดใจรับความสันโดษช่วยให้คนเราสามารถเติมพลัง คิดไตร่ตรอง และก็พิจารณาเรื่องต่างๆ อย่างละเอียด เป็นโอกาสในการบ่มเพาะความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง และปลูกฝังความรู้สึกสงบภายในตัวเองนะครับ ข้อ สิบเก้า คนฉลาดมักประเมินตัวเองต่ำเกินไป ในขณะที่คนโง่เขลาคิดว่าตัวเองฉลาด การศึกษาวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนที่มีความฉลาดสูง มักจะประเมินความสามารถของตัวเองต่ำเกินไป ในขณะที่คนที่มีความรู้น้อย กลับมักจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป ปรากฏการณ์นี้รู้จักกันดีในวงการจิตวิทยาเรียกว่า Dunning-Kruger Effect สะท้อนถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ในตัวเอง และการประเมินตัวเองอย่างแม่นยำ และการเติบโตในความสำเร็จของคนแต่ละคนนะครับ ข้อ ยี่สิบ การสนทนากับผู้หญิงทำให้ผู้ชายมีความเข้มแข็งทางจิตใจ การมีส่วนร่วมในการสนทนาที่มีความหมายกับผู้หญิง สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตใจและความฉลาดทางอารมณ์ของผู้ชายได้ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิง มักจะเกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางอารมณ์ และการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งอาจส่งผลในเชิงบวกต่ออารมณ์ และทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลของผู้ชายนะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด คนที่มีความคิดสร้างสรรค์มักจะเบื่อง่าย อาจจะเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่คนมีความคิดสร้างสรรค์สูงและมีความเฉลียวฉลาด มักจะประสบกับช่วงเวลาแห่งความเบื่อหน่ายบ่อยกว่าคนอื่นๆ จิตใจที่สร้างสรรค์มักจะแสวงหาสิ่งแปลกใหม่และความท้าทายทางสติปัญญา และเมื่อได้รับงานธรรมดาหรืองานซ้ำๆ พวกเขาอาจจะเลิกสนใจและก็แสวงหากิจกรรมที่กระตุ้นพวกเขามากขึ้นนะครับ ข้อ ยี่สิบสอง คนที่ชอบฟังเพลงมากกว่าหนึ่งแนว มักจะฉลาดกว่าและมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนชอบฟังเพลงแนวเดียว ดนตรีมีผลกระทบที่สำคัญต่อการทำงานของสมองและความคิดสร้างสรรค์ คนที่ฟังเพลงหลายประเภทมักจะแสดงระดับสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่สูงขึ้น การเปิดรับสไตล์ดนตรีที่แตกต่างกันในวงกว้างนี้ช่วยกระตุ้นวิถีประสาทที่หลากหลาย ส่งเสริมความยืดหยุ่นทางความคิดและการคิดเชิงจินตนาการนะครับ ข้อ ยี่สิบสาม หากคุณไม่สามารถหยุดความคิดมากมายในตอนกลางคืนได้ ก็ไม่ต้องฝืนตัวเองให้หลับ ให้ลุกขึ้นแล้วจดมันลงกระดาษ สิ่งนี้จะทำให้จิตใจของคุณสบายขึ้นเพื่อให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือพลังแห่งการบำบัดของการเขียนในตอนกลางคืน พวกเราหลายคนประสบกับความคิดและจินตนาการที่มีมากมายในตอนกลางคืน ขัดขวางความสามารถในการนอนหลับของเราอย่างสงบสุข การจดบันทึกความคิดมากมายในยามค่ำคืนเหล่านี้ สามารถแบ่งเบาภาระทางจิตใจ ให้เกิดความรู้สึกสงบ และก็ช่วยให้เราพักผ่อนได้ง่ายขึ้น การจดบันทึกในตอนกลางคืน เป็นการปลดปล่อยอารมณ์รูปแบบหนึ่ง ทำให้จิตใจปลอดโปร่งเพื่อการหลับไหลที่สงบสุขยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ ยี่สิบสี่ ถ้าคุณประกาศเป้าหมายของคุณให้คนอื่นรู้ คุณก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จได้น้อยลงนะครับ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยานี้ เน้นย้ำถึงผลกระทบของความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อการบรรลุเป้าหมาย เมื่อเราประกาศความตั้งใจหรือว่าแรงบันดาลใจของเราออกไปสู่สาธารณะ เราอาจจะสัมผัสได้ถึงความพึงพอใจและความสำเร็จที่เกิดขึ้นในใจของเรา ราวกับว่าเราได้ก้าวสู่ความสำเร็จนั้นแล้ว ความรู้สึกของความคืบหน้านี้สามารถนำไปสู่แรงจูงใจที่ลดลง เนื่องจากสมองของเราอาจจะถือเอาการประกาศออกไปนั้นว่าเป็นความคืบหน้าจริงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น การบอกเล่าเป้าหมายกับคนอื่นทำให้เราถูกตรวจสอบและก็ตัดสินจากภายนอก ซึ่งมันสามารถสร้างความกดดันและความวิตกกังวลเพิ่มเติมได้ หากเราพบกับความพ่ายแพ้หรือว่าไม่บรรลุเป้าหมาย ความกลัวการตัดสินจากคนอื่น อาจจะบั่นทอนกำลังใจและก็ขัดขวางความก้าวหน้าของเรานะครับ ในทางตรงกันข้าม การรักษาเป้าหมายเอาไว้ให้เป็นเรื่องส่วนตัว ช่วยให้เราสามารถรักษาแรงจูงใจภายในได้ โดยไม่ต้องคอยพะวงกับการตรวจสอบจากภายนอก ทำให้เราต้องพึ่งพาแรงผลักดันภายใน และความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ของเรา วิธีกระตุ้นตัวเองนี้สามารถนำไปสู่การโฟกัสที่เพิ่มขึ้น ความอุตสาหะ แล้วก็โอกาสที่สูงขึ้นในการบรรลุเป้าหมายนะครับ ในทางจิตวิทยาแนะนำว่าการรักษาเป้าหมายให้เป็นเรื่องส่วนตัว สามารถช่วยให้เราสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของและความมุ่งมั่น โดยไม่มีสิ่งรบกวนหรือว่าผลกระทบด้านลบ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการตัดสินทางสังคม ยึดมั่นในแรงบันดาลใจส่วนตัวของเราอย่างแท้จริง เราสามารถมีสมาธิ รักษาโมเมนตัม และก็เพิ่มโอกาสในการเปลี่ยนความฝันของเราให้เป็นจริงนะครับ แม้ว่าการสนับสนุนจากสังคมและความรับผิดชอบจะเป็นประโยชน์ในบางสถานการณ์ การเลือกอย่างรอบคอบว่าเมื่อใดและใครที่เราควรจะแบ่งปันเป้าหมายของเราออกไป สามารถช่วยให้เราสร้างสมดุลที่เหมาะสมระหว่างกำลังใจจากภายนอก และก็แรงผลักดันจากภายใน ท้ายที่สุดแล้ว การเข้าใจหลักจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จร่วมกัน จะช่วยให้เราเข้าถึงแรงบันดาลใจของเราได้ ด้วยวิธีที่เพิ่มโอกาสแห่งความสำเร็จและความพึงพอใจส่วนตัวให้สูงสุดนะครับ ข้อ ยี่สิบห้า เมื่อคนกลุ่มหนึ่งหัวเราะ สมาชิกแต่ละคนในกลุ่มจะมองคนที่พวกเขาร่วมหัวเราะด้วยว่ารู้สึกใกล้ชิดที่สุดโดยสัญชาตญาณ การหัวเราะนั้นเป็นโรคติดต่อได้ และในการรวมกลุ่มกันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจ เมื่อผู้คนหัวเราะด้วยกัน พวกเขาก็จะมองไปยังคนที่พวกเขากำลังหัวเราะด้วยกัน และรู้สึกใกล้ชิดที่สุดโดยสัญชาตญาณ แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาโดยธรรมชาติสำหรับการเชื่อมต่อทางสังคม และก็แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ข้อ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบหก ไม่มีเสียงใดจะดีสำหรับคนเรามากไปกว่า เสียงพูดที่เอ่ยถึงชื่อของพวกเขา สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเราพบกับใครสักคนก็คือชื่อ ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่อาชีพ แต่เป็นชื่อ นี่เป็นกฎพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการสร้างความสัมพันธ์อันดี ชื่อของบุคคลนั้นมีพลังสำคัญในการสร้างการรับรู้และตัวตนของพวกเขา การได้ยินชื่อทำให้เกิดการตอบสนองทางอารมณ์ที่รุนแรงและส่งเสริมความรู้สึกผูกพันส่วนตัว การจดจำให้แม่นยำและก็เรียกชื่อของใครบางคนในการสนทนาเป็นลักษณะพื้นฐานของการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกและส่งเสริมความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ในทางจิตวิทยามีหลักการว่ายิ่งมีความคาดหวังเกี่ยวกับเหตุการณ์มากเท่าไหร่ความน่าจะเป็นที่จะเกิดความผิดหวังอย่างรุนแรงก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ความคาดหวังมีบทบาทสำคัญในประสบการณ์ทางอารมณ์ของเรา ในทางจิตวิทยาแนะนำว่ายิ่งเราคาดหวังเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือว่าผลลัพธ์มากเท่าไหร่โอกาสที่เราจะประสบกับความผิดหวังอย่างรุนแรงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หากความเป็นจริงไม่สอดคล้องกับความหวังของเราการคำนึงถึงความคาดหวังของเราสามารถนำไปสู่การตอบสนองทางอารมณ์ที่สมดุลมากขึ้น และกลยุทธ์การเผชิญปัญหาที่ดีขึ้นเมื่อเผชิญกับความผิดหวัง ข้อ ยี่สิบแปด ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยคนส่วนใหญ่จะเลี้ยวขวามากกว่าเลี้ยวซ้ายดังนั้นหากคุณไม่ต้องการอยู่ในฝูงชนหรือว่ายืนต่อแถวเป็นเวลานานก็ให้ไปทางซ้ายหรือใช้เส้นทางที่ไปทางซ้ายคุณจะหลุดออกจากฝูงชนได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยคนส่วนใหญ่มักจะเลี้ยวขวาโดยสัญชาตญาณแนวโน้มทางจิตวิทยานี้อาจจะนำไปสู่ฝูงชนที่ต่อแถวยาวของสถานที่ที่พวกเขาไม่คุ้นเคย การเรียนรู้ลักษณะนิสัยของมนุษย์เช่นนี้สามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีกลยุทธ์มากขึ้นเมื่อต้องเดินทางไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า ร้านค้ามีเทคนิคทางจิตวิทยามากมาย ตัวอย่างเช่นการเขียนป้ายราคาแทนที่จะเขียนว่าแอปเปิลลูกละ ยี่สิบห้า บาท เมื่อเปลี่ยนเป็นแอปเปิลสี่ลูกร้อยบาทสามารถเพิ่มยอดขายได้ดีกว่าทั้งๆที่หารต่อลูกออกมาก็คือราคาเท่ากันนะครับผู้ค้าปลีกมักจะใช้กลอุบายทางจิตวิทยาเพื่อโน้มน้าวพฤติกรรมของผู้บริโภคและก็เพิ่มยอดขาย การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในด้านราคาและบรรจุภัณฑ์สามารถส่งผลต่อตัวเลือกของผู้บริโภคเป็นอย่างมากตัวอย่างเช่นการนำเสนอราคาสินค้าในรูปแบบที่พูดถึงข้างต้นสามารถสร้างภาพลวงตาของข้อเสนอที่ดีกว่ากระตุ้นการซื้อที่เพิ่มขึ้น ข้อ สามสิบ ความทรงจำของคนเราจะบันทึกข้อมูลได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขาทำบันทึกได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขาเห็นและบันทึกได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขาได้ยินนะครับ ความจำของมนุษย์มีข้อจำกัดที่น่าสนใจโดยความสามารถในการบันทึกสิ่งที่เราลงมือทำ จะจำได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิ่งที่เราเห็นเราจะบันทึกไว้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่เราได้ยินเราจะบันทึกได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ การทำความเข้าใจลักษณะพิเศษของหน่วยความจำเหล่านี้สามารถช่วยเราปรับปรุงกลยุทธ์การเรียนรู้และเก็บรักษาความทรงจำของเรา ทำให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลสำคัญจะได้รับการประมวลผลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยสรุป โลกของจิตวิทยาเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ และการเปิดเผยที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความซับซ้อนของพฤติกรรม การรับรู้และก็อารมณ์ของมนุษย์ จากการสำรวจ รวบรวม วิจัย ข้อเท็จจริงทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งเหล่านี้ เราจะได้รับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับความซับซ้อนของจิตใจและก็ปฏิสัมพันธ์ของเรา การเปิดใจรับภูมิปัญญาที่รวบรวมมาจากทางจิตวิทยา สามารถนำไปสู่การตระหนักรู้ในตัวเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และความซาบซึ้งที่มากขึ้นสำหรับความซับซ้อนอันน่าทึ่งของธรรมชาติมนุษย์ ดังนั้นให้เราสำรวจและไขความลับของจิตวิทยาต่อไปเนื่องจากความรู้เรื่องจิตวิทยาไม่เคยหยุดที่จะทำให้เราประหลาดใจด้วยการเปิดเผยที่ลึกซึ้งของมันนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ สามสิบ เกร็ดความรู้ทางจิตวิทยาที่น่าทึ่งนะครับใน อี พี ที่สองนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังสามารถรับฟัง อี พี ที่หนึ่งได้นะครับ โดยดูจากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างในคำอธิบายคลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ